ทุกคน ทุกคนรู้จักคำว่าอัลกอริทึมกันดีแค่ไหน หลายคนคงคิดว่าอัลกอริทึมคือคำที่เกิดขึ้นมาใหม่ อาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงยุคของคอมพิวเตอร์ แต่จริงๆแล้วคำนี้มีอายุย้อนกลับไปประมาณ เก้าร้อย ปี คำว่าอัลกอริทึมมาจากชื่อของอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ ชายคนนั้นชื่อมูฮัมหมัดอาบิมูซาอาลีคอวาริสมีเขาเกิดเมื่อประมาณคริสตศักราช เจ็ดร้อยแปดสิบ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยภูมิภาคที่เขาเกิดก็คืออุซเบกิสถาน ชื่อของเขาบ่งบอกว่าเขามาจากคอวาริซึม เป็นเมืองเกิดของเขาเอง ในวงการคณิตศาสตร์ก็จะเรียกชื่อเขาว่าอันควาริสมี เขาเป็นที่รู้จักในนามของผู้อำนวยการของ House of Wisdom ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการทางปัญญาสำหรับนักวิชาการในศตวรรษที่ เก้า ของกรุงแบกแดด ว้าว ศตวรรษที่ เก้า กรุงแบกแดดมีศูนย์บัญชาการทางปัญญาแล้วเหรอ โอ้โห เขาสร้างสรรค์ผลงานหลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ หรือแม้กระทั่งการทำแผนที่ แล้วเขาก็ยังได้เขียนหนังสืออีกด้วย หนังสือของเขาก็ทรงอิทธิพลมาก ชื่อ Conquering the Hindu Art Reckoning แล้วในอีก สามร้อย ปีต่อมาเนี่ย หนังสือเล่มนี้ก็ถูกค้นพบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถูกแปลเป็นภาษาลาติน โดยในการแปลหนังสือครั้งนี้เป็นการนำตัวเลขอินดูอาราบิกเข้ามาสู่ทางตะวันตก ซึ่งในที่สุดแล้วอ่ะ มันก็เข้ามาแทนตัวเลขโรมันที่ใช้ยากแล้วก็เลอะเทอะ ระบบตัวเลขอินดูอาราบิกที่มาพร้อมจุดทศนิยมเนี่ยมันใช้งานง่าย ซึ่งสองระบบเนี่ยอธิบายโดยอันควาวาริสมีในหนังสือของเขา แล้วในหนังสือเนี้ยก็ถือว่ามีพื้นฐานของตัวเลขที่เราใช้กันอยู่ทั่วโลกในปัจจุบัน ชื่อของอันควาวาริสเมียเมื่อกลายเป็นภาษาลาตินน่ะมันก็เพี้ยนกลายมาเป็นอัลกอริทึม และเนี่ยคำว่าอัลกอริทึมก็เกิดขึ้น นอกจากเนี้ยเรายังต้องขอบคุณอันควาวาริสมีสำหรับคำว่าพีชคณิตด้วย ซึ่งมาจากผลงานของเขาอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกัน หนังสือของเขาได้ปฏิวัติคณิตศาสตร์ในโลกตะวันตก โดยแสดงให้เห็นว่าปัญหาที่ซับซ้อนน่ะสามารถแบ่งออกเป็นส่วนๆที่ง่ายกว่าและจัดการแก้ไขได้อย่างไร อารมณ์เหมือนกับหนังสือของคนเปอร์เซียเนี่ยมาสอนให้กับพวกคนโรมันยุโรปเนี่ยได้รู้ถึงวิธีการใช้ตัวเลข แล้วมันก็กลายเป็นตัวเลขที่แบบคนทั้งโลกอ่ะจะต้องรู้จักกัน แล้วในภาษาลาตินน่ะพอมันดำเนินการมาถึงช่วงยุคกลางอัลกอริทึมมันก็เลยหมายถึงเลขฐานสิบเท่านั้น เมื่อถึงศตวรรษที่ สิบสาม คำนี้ก็กลายเป็นคำภาษาอังกฤษ แล้วก็ถูกใช้โดยเซอร์เซอร์เป็นต้น จนกระทั่งช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า อัลกอริทึมจึงมีความหมายในชุดกฎหรือรูปแบบทีละขั้นตอนในการแก้ไขปัญหา พอผ่านมาช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบ อลันทัวริงอ่ะทุกคนรู้จักกันไหม เขาเป็นนักคณิตศาสตร์แล้วก็เป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์ เขาได้ค้นพบว่าตามทฤษฎีแล้วอ่ะเครื่องจักรสามารถปฏิบัติตามคำสั่งของอัลกอริทึมได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนได้อย่างไร นี่คือจุดกำเนิดของยุคคอมพิวเตอร์ ในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เขาก็ได้สร้างเครื่องจักรที่มีชื่อว่าบอมบี แล้วเครื่องจักรเนี้ยมันก็ใช้อัลกอริทึมในการถอดรหัสอิกมี ซึ่งเป็นรหัสลับของชนเผ่านาซี เฮ้ย ไม่ใช่ชนเผ่าสิ ต้องบอกว่าเป็นฝ่ายนาซีมากกว่า ซึ่งในปัจจุบันอัลกอริทึมมันก็มีอยู่ทุกที่ แล้วมันก็ช่วยให้เราเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B ได้ กระตุ้นการค้นหาทางอินเทอร์เน็ต ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ให้เราได้ดู ได้ซื้อ หรือแบ่งปัน และทำนายว่าเราจะลงคะแนนอย่างไร หรือตกหลุมรักใคร คำเล็กๆน้อยๆที่มีต้นกำเนิดในเปอร์เซียยุคกลางกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ